นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีคณะผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา หัวหน้าส่วนราชการและบุคลากรทางการศึกษา ร่วมต้อนรับคณะกรรมการคัดเลือกรูปแบบแนวทางที่ปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการศึกษาประถมวัย ด้านครูผู้สอนระดับพื้นที่เขตตรวจราชการที่ สิบสี่ นำโดยนายนุสรณ์จำปาวันผู้อำนวยการกลุ่มตรวจราชการและติดตามประเมินผล ประธานกรรมการเพื่อตรวจเยี่ยมและประเมินพนักงานครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อในการคัดเลือกรูปแบบแนวทางที่ปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อเทศบาลนครอุบลราชธานี ขอเรียนเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีกองละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์ศาลานาบุญ วัดบ้านคือวันที่ สามถึงสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดบ้านคือหมู่ที่ สาม ตำบลหนองเมือง อำเภอม่วง สามสิบ จังหวัดอุบลราชธานี กำหนดวันเสาร์ที่ สาม ตุลาคม ตั้งองค์กฐิน วันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม ทอดถวายองค์กฐินสามัคคี ติดต่อร่วมทำบุญได้ที่หมายเลขบัญชี ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม ห้า สาม หก หก ธนาคารธกส สาขาม่วง สามสิบ ชื่อบัญชี เจ้าอธิการเกษากุสโล สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเดชอุดมได้ออกไปสำรวจข้อเท็จจริงกรณีกระบือเสียชีวิตหมู่ สิบสาม ตำบลนากระแซง เจ้าของกระบือชื่อนางอัมพรชัยโคตรพงศ์หมู่ สิบสาม ตำบลนากระแซง จำนวนกระบือที่เลี้ยงทั้งหมด หก ตัว เสียชีวิต หนึ่ง ตัว เมื่อช่วงเช้าของวันที่ หนึ่ง กันยายน คงเหลือกระบือ ห้า ตัว จากการสอบถามอาการและข้อมูลเบื้องต้น กระบือไม่มีอาการที่น่าสงสัยว่าเป็นโรคคอบวม แต่ถึงอย่างไรเพื่อความไม่ประมาท สำนักงานปศุสัตว์อำเภอเดชอุดมได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง กระบือที่เหลือ ห้า ตัวให้กักบริเวณภายในคอกเป็นเวลา หนึ่ง เดือน สอง พ่นยาฆ่าเชื้อรอบๆบริเวณคอก ให้เจ้าของกระบือดำเนินการ และคอกอื่นๆที่อยู่ใกล้เคียง สาม กระบือที่เสียชีวิตให้ทำการฝัง หากมีกระบือโคมีอาการหายใจลำบาก ใต้คางมีอาการบวมไม่กินหญ้าท้องอืด ถ่ายมีเลือดให้รีบแจ้งสำนักงานปศุสัตว์อำเภอเดชอุดม หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด เก้า แปด คณะกรรมการระดับจังหวัดลงพื้นที่ตรวจรับรองสถานที่เล่นการพนันชนไก่หรือการกัดปลาในพื้นที่ สาม อำเภอ สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานีโดยกลุ่มพัฒนาสุขภาพสัตว์เจ้าหน้าที่ปกครองระดับจังหวัดอำเภอ ผู้แทนภาคเอกชนเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพิจารณากลั่นกรองให้ใช้สถานที่เล่นการพนันชนไก่หรือกัดปลาพร้อมตรวจรับรองสถานที่เล่นการพนันชนไก่ที่ขอต่ออนุญาตของผู้ประกอบการรวม สาม อำเภอ คืออำเภอเดชอุดม อำเภอบุญทริก และอำเภอสิรินธร รวม สี่ ราย ซึ่งคณะกรรมการได้แนะนำข้อบกพร่องที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบเพื่อให้แก้ไขปรับปรุงให้ตรงตามระเบียบต่อไป นายปรีดาอุ่นอุดมนายอำเภอโขงเจียมได้ร่วมพิธีมอบตราตั้งรองเจ้าคณะอำเภอโขงเจียมโดยพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะภาคสิบปฏิบัติศาสนกิจมอบตราตั้งให้แก่พระสมุขนองปภัสโรเจ้าคณะตำบลโขงเจียมเป็นรองเจ้าคณะอำเภอโขงเจียมณวัดโขงเจียมตำบลโขงเจียมอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี นางสาวศิริลักษณ์พลนอกนักทรัพยากรบุคคลชำนาญการนำทีมงานร่วมกิจกรรมเอามื้อสามัคคีโคกหนองนาโมเดลณศูนย์พุทธธรรมพรหมวชิรญาณป่าดงใหญ่วังอ้อหมู่ที่เก้าตำบลหัวดอนอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีนายวิทูลนวลนุกูลผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชนเป็นประธานนายคมกฤษชินชนะพัฒนาการจังหวัดอุบลราชธานีจากนั้นผู้ตรวจราชการกรมได้ปลูกต้นยางพรวกและปลูกกล้วยจำนวนหนึ่งร้อยต้นรอบหนองน้ำร่วมกับนักเรียนนักศึกษาจากกศน.เมืองอุบลราชธานีกศน.นาจลวยและเครือข่ายชุมชนวังอ้อโดยมีพระสุขุมวันโนภาสเจ้าอาวาสวัดวังอ้อในฐานะผอ.ศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์จังหวัดอุบลราชธานีพระนักพัฒนาผู้นำการขับเคลื่อนโคกหนองนาโมเดลขอเชิญเที่ยวงานและให้กำลังใจน้องๆตัวแทนอำเภอหนูน้อยอนุรักษ์วัฒนธรรมน้องเบบีเด็กหญิงชาลิดาวราธนากรหนูน้อยตัวแทนจากอำเภอเขมราชเพื่อช่วยประชาสัมพันธ์งานประเพณีออกพรรษาที่จะเกิดขึ้นขอเชิญชวนทุกท่านร่วมแชร์ภาพน้องๆหนูน้อยอนุรักษ์วัฒนธรรมตัวแทนแต่ละอำเภอรางวัลขวัญใจมหาชนยอดแชร์สูงสุดสามอันดับแรกปิดนับคะแนนในวันที่สามสิบกันยายนนี้ในงานประเพณีออกพรรษาไหลเรือไฟลอยกระทงจังหวัดอุบลราชธานีติดตามชมความสามารถของน้องๆตัวแทนอำเภอในจังหวัดอุบลราชธานีได้ในวันศุกร์ที่สองตุลาคมณบริเวณริมแม่น้ำมูล ประเพณีสารทจีนหรือวันไหว้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษถือเป็นประเพณีของชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเป็นวันสำคัญที่ลูกหลานชาวจีนจะได้แสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษโดยพิธีเซ่นไหว้ซึ่งเทศกาลสารทจีนตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือนเจ็ดโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ตรงกับวันพุธที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ส่วนกิจกรรมในวันสารทจีนชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนจะกลับมาอยู่พร้อมหน้าครอบครัวเพื่อทำพิธีไหว้บรรพบุรุษด้วยของเซ่นไหว้รวมทั้งมีการเผากระดาษเงินกระดาษทองซึ่งตามความเชื่อของชาวจีนเชื่อว่าการเผากระดาษเงินกระดาษทองให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปเป็นการส่งข้าวของเงินทองและเครื่องใช้ต่างๆไปให้บรรพบุรุษผู้ที่อยู่อีกภพหนึ่งได้ใช้ถือเป็นวัฒนธรรมหรือประเพณีที่สืบปฏิบัติสืบทอดกันมากว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ปี สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบสอง อุบลราชธานีได้ดำเนินกิจกรรมตามระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง สองพันสิบห้า เพื่อส่งเสริมให้สำนักงานนำเกณฑ์มาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่น สี่พันหนึ่ง สองพันสิบห้า ไปประยุกต์ใช้ในการรับการตรวจประเมิน และรับรองการดำเนินงานตามมาตรฐานดังกล่าว ส่งเสริมศักยภาพการจัดการทรัพยากรพลังงานและสิ่งแวดล้อมในสำนักงาน รองรับการจัดซื้อจัดจ้างสินค้าและบริการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เกิดการใช้ทรัพยากรพลังงานอย่างคุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ ตลอดจนมีการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดี และเพื่อยกระดับมาตรฐานสำนักงานให้มีการดำเนินงาน ตามระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง สองพันสิบห้า อันจะทำให้เกิดการลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ได้จัดกิจกรรมรับน้องใหม่ผลัดที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บริเวณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พลตรีสรชัดสุทธิสน ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ได้เดินทางมาร่วมกิจกรรม และพบปะพูดคุยกับทหารใหม่และญาติให้มีความสบายใจในการเข้ามารับใช้ชาติ และจะดูแลน้องคนเล็กของกองทัพบกอย่างดีที่สุด มีความปลอดภัยทางด้านการฝึกการกินอยู่หลับนอน รวมทั้งสุขภาพอนามัย ซึ่งมีโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์พร้อมดูแลตลอดเวลา และกิจกรรมในวันนี้ได้จัดให้มีรถครัวสนามจากมทบสองสอง และรหกพันสองมาประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับทหารใหม่และญาติที่มาส่ง พร้อมทั้งจัดชุดแพทย์เคลื่อนที่จากโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์ มาให้บริการตรวจสุขภาพให้กับญาติของทหารใหม่ด้วย